สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินเชื่อส่วนบุคคลจากทางธนาคารไทยพาณิชย์ กับสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan สินเชื่อปรับได้ตามใจคุณ เป็นสินเชื่อที่สมัครง่ายไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลในการค้ำประกัน บอกความต้องการของคุณ อยากผ่อนเท่าไหร่ อยากชำระรายเดือนวันไหน เลือกได้เลย รู้ผลการอนุมัติเร็วไม่ต้องรอนาน สำหรับคนที่สนใจต้องการสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan สินเชื่อปรับได้ตามใจคุณของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งอนุมัติไวเร็วสุดภายใน ห้า นาที ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน สามารถทำการสมัครได้ทุกอาชีพ ในส่วนของเงื่อนไข หลักเกณฑ์ และขั้นตอนในการสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan ผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy มีรายละเอียดดังนี้ จุดเด่นของสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan ทำงานประจำหรืออาชีพอิสระก็สามารถสมัครได้ อนุมัติสินเชื่อไวสุดภายใน ห้า นาที ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน และสามารถทำการสมัครได้ง่ายๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ได้ทันที ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาของทางธนาคาร รายละเอียดของสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan หนึ่ง ให้วงเงินกู้ยืมตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง สองล้านบาท สอง สามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดไม่เกิน หกสิบ งวดสำหรับแบบรายเดือน หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ งวดสำหรับราย สอง สัปดาห์ สาม ชำระเงินคืนธนาคารเป็นแบบรายเดือน หรือราย สอง สัปดาห์ สาม มีการคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัคร หนึ่ง ต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้น หากยังไม่เป็นลูกค้าสามารถทำการเปิดบัญชีกับทางธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลย สอง ต้องเป็นคนไทย สาม มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี สี่ มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท และ ห้า ต้องไม่มีสินเชื่อที่อยู่ระหว่างการดำเนินการสมัคร ในส่วนของเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครสำหรับบุคคลทั่วไป หนึ่ง ใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง ใช้สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน สำหรับเจ้าของกิจการและผู้ประกอบอาชีพอิสระ หนึ่ง เอกสารยืนยันรายได้ ไม่ว่าจะเป็นใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลังทั้งหมด หก เดือน หรือหนังสือรับรองการเสียภาษีเงินได้ สอง เป็นเอกสารยืนยันในการประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสำเนาหนังสือจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจากกระทรวงพาณิชย์ หรือเป็นเอกสารที่ออกจากราชการเพื่อยืนยันการทำธุรกิจยกตัวอย่างเช่น สัญญาเช่า สัญญาจ้าง เอกสารการเสียภาษีป้าย หรือใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน ในส่วนของวิธีการสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan สามารถทำการสมัครได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ได้เลย โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ให้กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy แล้วกดสมัครเลย ตรงที่สินเชื่อ Your Loan สอง ระบุวงเงินที่เราต้องการกู้ยืม รูปแบบการผ่อนชำระซึ่งมีให้เลือกทั้งหมดสองแบบ คือแบบรายเดือนและรายสองสัปดาห์ จำนวนการผ่อนชำระ ซึ่งทางระบบจะช่วยคำนวณการผ่อนชำระเบื้องต้นให้ เลือกวันที่ต้องการผ่อนชำระ โดยระบบจะคำนวณระยะเวลาในการผ่อนชำระมาให้เรียบร้อย จากนั้นให้กดปุ่มขอสินเชื่อได้เลย สาม หลังจากนั้นทางระบบจะแจ้งสรุปยอดของสินเชื่อ อัตราการผ่อนชำระ ระยะเวลาในการผ่อนชำระ วันที่ผ่อนชำระ ค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเตรียมเอกสาร และขั้นตอนการสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล Your Loan จากนั้นให้กดปุ่มถัดไป สี่ ให้กรอกข้อมูลต่างๆให้ถูกต้องและครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลการติดต่อ รายได้ ข้อมูลการประกอบอาชีพ ประสบการณ์ในการทำงานที่ทำงานปัจจุบัน ข้อมูลสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบัตรกดเงินสดที่มีในปัจจุบัน และ ห้า ให้กดปุ่มยอมรับเพื่อยินยอมเปิดเผยข้อมูลเครดิต และเลือกเบอร์มือถือเพื่อรับรหัส โอ ที พี หลังจากกรอกรหัส โอ ที พี เรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง แล้วกดปุ่มยินยอมในขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นให้รอผลการอนุมัติผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้เลย สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย หรือศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอส หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร ศูนย์สอง เจ็ดสองสอง สอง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  ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ